เปิดแผนห้าพรรคหาเงินเข้าประเทศล้วงกองทุนมนุษย์เงินเดือนบวกรีดภาษีคนรวย นโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองคือสัญญาประชาคมที่ให้ไว้ว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลภายในระยะเวลา สี่ ปีจะทำอะไรอย่างไรเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจก่อนเลือกตั้งครบวาระจะเลือกกลับมาอีกหรือไม่ฤดูการเลือกตั้ง หกหก พรรคการเมืองตีปี๊บนโยบายใช้เงินประชานิยมสุดโต่งหาเสียงเกทับคู่แข่งเพื่อหวังจูงใจให้มาลงคะแนนกลายเป็นโฆษณาชวนเชื่อนโยบายขายฝันคู่ขนานกับนโยบายหาเงินพลังประชารัฐปฏิรูประบบภาษี อุตตม สาวนายนประธานคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจพลังประชารัฐบอกวิธีการหาเงินคือเรื่องภาษีปรับระบบภาษีทุกประเภทภาษีมูลค่าเพิ่มของไทยปัจจุบัน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของโลกที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แถวอาเซียนอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเกาะกลุ่มถ้าเพิ่มได้อะไรก็จะได้รายได้เข้ารัฐปีละ แปดหมื่น ล้านบาทถึง หนึ่งแสน ล้านบาทต่อปีผมว่าคุ้มแต่การพิจารณาต้องรอบคอบไม่ใช่บอกว่าขึ้นก็ขึ้นเลยดู timing ก่อนวันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจขาขึ้นขาลงถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นแล้วเป็น timing ที่ดีต้องขึ้นถ้า จี ดี พี โตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่เลยถ้า timing ไม่ใช่ขึ้นเร็วไปวันนี้ จี ดี พี โต สองเปอร์เซ็นต์ มันกระทบ จี ดี พี ทันทีคนจับจ่ายน้อยลงฝืดเลยนะเพราะฉะนั้น timing วันนี้ยังไม่ใช่ภาษีรายได้ส่วนบุคคลทบทวนค่าลดหย่อนให้มีน้อยลงได้หรือไม่โดยเฉพาะคนที่มีรายได้สูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายจริงไม่ถึงจำนวนมากรัฐจะได้เงินเพิ่มปีละแสนล้านภาษีนิติบุคคลทบทวนค่าลดหย่อนปรับให้เหมาะสมทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกปีละแสนกว่าล้านภาษีใหม่เช่นภาษีออนไลน์ภาษีความหวานจะเป็นเงินรายได้เข้ารัฐอีกก้อนหนึ่งการขยายฐานภาษีและประสิทธิภาพการเก็บเป็นหน้าที่ไม่เรียกเป็นนโยบายพรรคไหนก็ต้องขับเคลื่อนให้หน่วยงานจัดเก็บภาษีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเก็บได้มากขึ้นขยายฐานให้ เอส เอ็ม อี Startup และคนตัวเล็กเข้ามาต้องลงทุนต้องปรับโครงสร้างหนี้เติมทุนใหม่เงื่อนไขต้องเข้าฐานภาษีใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บกระทรวงการคลังจะเป็นกระทรวงแรกที่กรมจัดเก็บภาษีใช้บล็อกเชนทั้งกระทรวงอำนวยความสะดวกได้เร็วขึ้นสำหรับประชาชนในการชำระภาษีติดตามได้ง่ายขึ้นเงินเยอะนะถ้า improve กันตรงๆก็ต้องเสียสละกันกระทบนะกับสิ่งที่คุณเคยทำแต่ผลประโยชน์กับประเทศกับประชาชนมีเรื่องนี้ต้องจริงจังกระทรวงอื่นด้วยกระทรวงการคลังทำแล้วลิงก์กับแบงก์ชาติลิงก์กับตลาดหลักทรัพย์กรมจัดเก็บข้างในรู้หมดแล้วว่าเป็นยังไง จะช่วยต่อต้านการทุจริตฟอกเงินยากเลยดึงนักลงทุนต่างชาติ สี่ ล้านล้านพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคณะรัฐบาลมีขุนพลเศรษฐกิจข้างกายอย่างสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและหม่อมปืนหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีผู้แทนการค้าไทยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจโดยมีพิมพ์เขียวหารายได้จากต่างประเทศ สี่ ล้านล้านบาทภายใน สาม ปีมาจากการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่เช่นฐานผลิตรถ อี วี Smart Electronic การลงทุนโครงสร้างดิจิทัล Data Center Cloud Service มี เอ ดับเบิลยู เอส Google หัวเว่ยตัดสินใจเข้ามาลงทุนรายได้จากชาวต่างชาติที่มีศักยภาพมาพำนักระยะยาวในไทยประกาศให้วีซ่าและใบอนุญาตทำงานอายุ สิบ ปีการปรับปรุงความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบีย สามแสนล้านบาทโครงการลงทุนด้านพลังงาน อี อี ซี สามแสนล้านบาท ก้าวไกลรีดไขมันกองทัพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรรคหัวก้าวหน้าก้าวไกลสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลร่างเค้าโครงหารายได้โดยการรีดไขมันจากงบประมาณรายจ่ายปีละกว่า สามล้านล้านบาทโดยการหั่นลดโครงการที่ไม่จำเป็นลงได้ หนึ่งแสนล้านบาทเก็บภาษีคนรวยและทุนใหญ่ลดขนาดกองทัพ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกคืนธุรกิจกองทัพมาให้กระทรวงการคลังบริหารจะได้เงิน ห้าหมื่น ล้านบาทเช่นสนามกอล์ฟตัดงบกลางลดลงได้ สามหมื่น ล้านบาทรายได้จากเงินปันผลรัฐวิสาหกิจ สามหมื่น ล้านบาทส่วนงบเงินใหม่หาเงินเพิ่มได้แก่เก็บภาษีความมั่งคั่งกับคนที่มีทรัพย์สินเกินสามร้อยล้านบาทจะมีรายได้ใหม่ หกหมื่น ล้านบาทเก็บภาษีที่ดินรายแปลงรวมแปลง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเก็บภาษีบุคคลทุนใหญ่ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทการปฏิรูปสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ แปดพัน ล้านบาทการเพิ่มประสิทธิภาพจัดเก็บภาษี หนึ่งแสน ล้านบาทและหวยบนดิน ห้าหมื่น ล้านบาท กุญแจสามดอกปลุกธุรกิจใหม่พรรคเพื่อไทยนโยบายสร้างประเทศด้วยนวัตกรรมและดิจิทัลผ่านเขตธุรกิจใหม่ New Business Zone ภายใต้วาทกรรมกุญแจสามดอกเพื่อดึงเงินนอกปลุกเงินในเปลี่ยนเงินที่หลับไหลเป็นเงินที่สร้างเงินกุญแจดอกที่หนึ่งกฎหมายธุรกิจชุดใหม่ปลดล็อกปัญหาการทำธุรกิจของสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ในทุกมิติรวมถึงดึงเงินนักลงทุนจากต่างชาติเข้าแก้ไขปัญหาด้านใบอนุญาตต่างๆปัญหาแรงงานการนำเข้าส่งออกและการทำธุรกรรมระหว่างประเทศกุญแจดอกที่สองสิทธิประโยชน์ใหม่ให้สิทธิในการยกเว้นภาษีเงินได้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีนำเข้าไม่แพ้ที่ใดในโลกกุญแจดอกที่สามระบบนิเวศทางธุรกิจใหม่โดยการสร้างสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ระบบการศึกษาและการผลิตคนทำงานใหม่ระบบธนาคารใหม่เพื่อผลักดันให้ภาคเอกชนขับเคลื่อนได้นอกจากนี้ยังดำเนินนโยบายรดน้ำที่รากกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากเริ่มต้นแก้ระยะสั้นดึงการท่องเที่ยวกลับมาเปิดประตูรับเงินจากต่างประเทศภายในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตั้งเป้ารายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง สาม ล้านล้านบาทต่อปี เพิ่มรายได้เกษตรกรที่มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นสัดส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สาม เท่าใน สี่ ปี ให้ เอส เอ็ม อี มีการตลาดการเงินการเพิ่มผลิตผล โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ รวมถึงนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ ประชาธิปัตย์ใช้เงินนอกงบประมาณ นโยบายพรรคประชาธิปัตย์ที่แจกเพิ่มใช้จ่ายตามแคมเปญหาเสียง ต้องใช้งบประมาณรายจ่าย ถ้าได้เป็นรัฐบาล รวม หกแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี เงินนอกงบประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท รวม สี่ ปี สองจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านบาท ประกอบด้วย หนึ่ง ประกันรายได้จ่ายเงินส่วนต่างข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด วงเงินที่ใช้ เจ็ดหมื่น ล้านบาท สอง ชาวนารับ สามหมื่น บาทต่อครัวเรือน วงเงินที่ใช้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท สาม นโยบาย สาม ล้านบาทต่อยอดเกษตรแปลงใหญ่ วงเงินที่ใช้ สามหมื่น ล้านบาท สี่ ค่าตอบแทนอกม หนึ่งพัน บาทต่อเดือน วงเงินที่ใช้ เก้าร้อย ล้านบาท ห้า ประมงท้องถิ่นรับ หนึ่งแสน บาททุกปี วงเงินที่ใช้ สามร้อย ล้านบาท หก สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ต้องมีแต้มต่อ สามแสน ล้าน วงเงินที่ใช้ สามแสน ล้านบาท เจ็ด ธนาคารหมู่บ้านชุมชนแห่งละ สอง ล้านบาท วงเงินที่ใช้ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท แปด อินเทอร์เน็ตฟรีทุกห้องเรียนฟรีทุกหมู่บ้าน หนึ่ง ล้านจุด วงเงินที่ใช้ สามพันหกร้อย ล้านบาท เก้า เรียนฟรีถึงปริญญาตรี สาขาที่ตลาดต้องการ วงเงินที่ใช้ ห้าร้อย ล้านบาท สิบ ฟรีนมโรงเรียน สามร้อยหกสิบห้า วัน วงเงินที่ใช้ สองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท สิบเอ็ด ชมรมผู้สูงอายุรับ สามหมื่น บาททุกหมู่บ้านทุกชุมชน วงเงินที่ใช้ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท สรุปที่มาของรายได้ที่ใช้ดำเนินโครงการตามนโยบายดังนี้ ปรับลดงบประมาณบางรายการเช่นงบกลาง รายการสำรองจ่ายฉุกเฉิน การลดงบประมาณโครงการเดิมที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันจำนวน หนึ่งแสน ล้านบาท ภาษีใหม่ที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มผู้มีรายได้สูงจำนวน สามหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีจำนวน หนึ่งแสน ล้านบาท งบประมาณสำหรับที่ใช้ประกาศโฆษณา แบ่งออกเป็นนโยบายเกษตรทันสมัย จำนวนเงินที่ใช้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาทต่อปี งบจ่ายครั้งเดียว สามหมื่น ล้านบาท ปีถัดไปใช้งบ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาท สวัสดิการตลอดชีวิต หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี งบหน่วยงานนอก หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ปีถัดไปใช้งบ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท เศรษฐกิจการค้า สามแสน ล้านบาทต่อปี เงินนอกงบประมาณ การศึกษาทันสมัย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี รวม หกแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี เงินนอกงบประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน